แรกอะมา เอาไว้นะชุมชุมแชะ
เออโดนแล้วอ่ะ
โดนแน่
เอา
นี่
ไม่เปียกนะไม่เปียกนะโดนแน่
เอามามามาหนึ่งชุมแชะชุมชุมแชะอ่า
จุ่มจุ่ม โดน
ดีดี โอ้
มา
มึงไม่ได้โกรธกูใช่ไหม
ไม่กดจุ่มจุ่ม มา
มึงโกรธอะไรกูไม่ได้โอ๊
มา ไม่ไม่กดไม่กด
มึง
จุ่มจุ่ม
เอ๊สองต่อสอง
มา
ไอ้หลานเวนหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสาม
จุ่ม อะไรวะ
วิ อันนี้ได้ปะ
ได้
ได้ปะเอาลองหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่
อะไรวะ โดนแน่
หนึ่งสองสาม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  โอ้
โอ๊ย
ย โอ้ มึงโกรธกูหรือเปล่า
ไม่กด
มึงโกรธกูหรือเปล่า
ไม่กด อ่ะ
หนึ่งสองสาม
อะไรวะเหลือถุงท้ายแล้ว อ้าวเหลือสามถุง
จะเอาให้หมดเลยเหรอ
โอ้เถิบมานี้หน่อย
ไปหมดเลย
เถิบมานี้หน่อย
มึงจะ มึงแค้นกูหรือเปล่า
เถิบมานี้หน่อย
ไม่โกรธใช่ไหม
ไม่กด
หนึ่งสองสาม
โอ้ โดนหลายรอบจ้ะ
หัวสะเทือนหัวสะเทือน นี่ไงทำกรรมกันมาไว้เยอะหนึ่งสองสาม
หมดถุงเลยอ่ะ
เออ อย่าแค้นนะ
ตายแล้ว
อย่าแค้นนะนะ
โดนหมดเลยอ่ะ